In these streets I'm walking on air. In these streets I don't have a care. It's sweet, sweet, the winds in my hair. Nothing can make me feel down, down, down. Beep, beep, the neighbors say hi. I'm gonna bake them a pie and sit on the porch till it's night. Nothing can make me feel down, down, down.
ช้างไว้ตรงไหนดี
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงไหน
เออ อ๋อ ใช่ครับช้างไว้ตรงไหนดี
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงไหน
เออ อ๋อ อย่าบอกช้างไว้ตรงคางนะฮะต่อไปหมี
หมี
จะเป็นหน้าหมี อยากหน้าหมีตรงไหน
เอาหมีตรงไหนดี
หน้าหมียังไงดี
ตรงไหนก็ได้ ตรงปากเลยหน้าผากเลย
โอ้โหหมีตรงหน้าผากเอาสัตว์อะไรดี
โอ้
สิงโตสิงโต
โตมา เอาทำหน้าไหม
โอเคสิงโตไปครับสิงโต ไว้ตรงไหนก็ได้ โอเคไปครับ ติด
อันนี้ไลฟ์เราเห็นถึงนี่
โอเคไปเรื่อยๆ
แล้วคุณจะทำอะไร ไม่มีอะไร
นี่นะครับไปแล้วอึ๊บกลางหน้าผากนะครับ ลิง
ลิง
ไปเสร็จแล้ว
ไปได้ว่ะ
ได้ไหม ต่อไปทำหน้าเหมือนหมีครับ
หมีหมี หมีหมีไม่เหรอหมี
ทำหน้าเหมือนหมี
หมี
ทำหน้าเหมือนตัวเม่น
เม่นโอ้โห
ทำหน้าเหมือนลิง ลิงมือต้องมีมือด้วยต้องมีมือด้วย
เหมือนนะเหมือนนะ เอา
เอาล่วงแล้ว
โอ้ยล่วงเหรอลิงลิง
ลิง
ยีราฟ ช้าง
เอามีอะไรมีงวงมีงวงทำหน้าแบบจระเข้ อะไร นี่ ทำหน้าแบบสิงโต
สิงโต เอาคำรามสักทีนึง
อันนี้คำรามนะเรียบร้อยนี่หันหน้า ปรบมือ
ครับก็อาบน้ำครับใช้สบู่เดตอลครับผมเพื่อความสะอาดของร่างกาย ขอบคุณมากครับ ไหนขอดูดิขอดูมือขอดูมือหน่อยนะมือใครใหญ่กว่า
มันต้องวัดขนาดผมอยากรู้ขนาดไม่ผมอยากรู้ขนาด มันต้องใช้มืออะไรข้างที่มันเหมือนกันอะอย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ วัดขนาดมันต้องอย่างนี้เออ เฮ้ยไบรท์ใหญ่กว่าหน่อยไบรท์ใหญ่กว่าหน่อย
อุ้ย
มือใหญ่กว่านิดนึงเออ
มือ ช่วง มือนิ้ว
ช่วงความยาวนิ้วความยาวนิ้วเรายาวกว่าหน่อยนะครับเอาล่ะไหนดูมือดิว่า ความอ่อนล่ะความอ่อนเรื่องความอ่อนเป็นไงทำอย่างนี้ได้ไหม
เออดัดอย่างนี้ให้ดู
ต้องยกมันต้องยกด้วย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘.
원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going, going, going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.